สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวรถก่อนส่งมอบนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าสเปคให้ฟังนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นรถยกแบรนด์ มิตซูบิชิ นะครับ อ่าเป็นรถยกไฟฟ้านั่งขับ สองจุดห้า ตันครับ เสายกสูง สาม เมตรนะครับ ความยาวงานะครับ หนึ่งแปดสองศูนย์มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนนะครับผม ยกน้ำหนักได้ สองจุดห้า ตันนะครับ สองพันห้าร้อย กิโลนะครับ พ่วงมาด้วยอุปกรณ์ side shift นะครับ เดี๋ยวจะวันนี้จะพาขึ้นไปขับด้วยนะครับ ก็มีไฟ blue light นะครับ ด้านหลัง มีไฟส่องสว่างด้านหลังครับ นี่เดี๋ยวผมเดินรอบๆให้ดูนะครับ แล้วก็มี red zone ด้านข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีถังดับเพลิงอยู่ด้านหลังครับผม ก็ตัวนี้ เป็นรถตัวใหม่ของทางมิตซูนะครับ กันน้ำ ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับผม เป็นยางตัวยางเนี่ยก็คือเป็นยาง ตันดำนะครับ ยางตันดำก็วิ่งได้ทั้งนอกและในอาคารนะครับ กลับไปที่ตัวกันน้ำก่อนนะครับ ก็คือ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เนี่ยกันน้ำรอบทิศทางนะครับ ก็วิ่งตอนฝนตกได้นะครับ แต่ว่าแนะนำ ให้วิ่งผ่านเฉยๆนะครับ อย่าไปวิ่งลุยฝนลุยน้ำเพราะว่าตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ข้างในถ้าชื้นก็อาจจะมีความเสียหายได้นะครับผมถึงกันน้ำดีแค่ไหนก็ จะเกิดความเสียหายได้อยู่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนรถแล้วก็ลองขับนะครับ ตัวนี้ก็คือ set speed limit ไว้ที่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพื่อนๆ แบตเป็นแบตลิเธียมครับ ก็แบตลิเธียมเนี่ยข้อดีของเขาก็เลยก็คือชาร์จไฟ ชาร์จไฟไว ชาร์จไฟไวนะครับ สองชั่วโมงศูนย์ถึงร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ต่อเนื่อง ห้า ชั่วโมงนะครับ นี่ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมแล้วก็เป็นจอแยกนะครับเพื่อนๆ นี่จอของเขานะครับ จะบอกอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะแสงมันเข้านะครับ ตัวของเขาก็จะเป็นเกจบอกอ่า เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ โวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์ที่ใช้สูงสุดนะครับ แล้วก็แอมป์ที่ใช้ต่ำสุด แล้วก็จะมี บอกอ่า แบตเตอรี่เป็นเซลล์นะครับ ข้างในนะครับว่าเซลล์ไหน สูงสุดต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อเวลาชาร์จเนี่ยถ้ามันสูงสุดก่อน เขาก็ตู้เขาก็จะตัดก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยว ที่หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับ นี่ฮะนี่สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถมือสองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาลองขับนะครับ ตั้ง set speed limit ลูกค้าให้ set speed speed limit ที่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมพาขับเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ สูงสุดที่ สิบ นะครับผม เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดนะครับ นี่ฮะ อ่า เนี่ย ก็ ก่อนที่เราจะมีการส่งรถเนี่ยผมก็จะมีการรีวิวแบบนี้ให้ลูกค้าดูทุกครั้งทุกคันนะครับผมตัวนี้เป็นรถปรับสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ก็รถเราก็มีทั้งเป็นเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้ายืนขับนั่งขับนะครับ เพื่อนๆ เสียงเงียบๆนะครับผม นี่เดี๋ยวผมลงแล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ย แบตเป็นแบตลิเธียม สี่ร้อยห้าสิบหก แอมป์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบหก แอมป์นะครับ ก็ใช้ยาวๆครับ ห้า ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ ชาร์จก็ศูนย์ถึงร้อยภายใน สอง ชั่วโมงครับ ก็คือเวลาเพื่อนๆจะเอาไปชาร์จเนี่ยพักเที่ยงชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงก็โอ้โหใช้ได้หลายชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ชาร์จไปยังมากครับ เมื่อกี้ผมชาร์จมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเข้าไปชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์นะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่เซลล์ธีรพัฒน์นะครับ หรือติดต่อได้ที่บริษัท United Motor Works นะครับ ตัวแทนโฟล์คลิฟต์ในประเทศไทยนะครับ แต่เพียงผู้เดียวนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ ห้า หก นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้มารีวิวรถโฟล์คลิฟต์รุ่นต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับผม ครับ สวัสดีครับ